อยากมาดูใคร
ดำดง
โอ้ยนั่นพี่
คนไหนพ่อ
พ่อมาไหมนี่
ไหนเว้ยเขาบอกอยู่ในงานฉันอยู่ตรงไหนผม
พ่อแกชื่ออะไร
ตาอ่อนตาอ่อน ตาอ่อน ก็วายน้ำน้อง อยู่ในป่าใครก็รู้นะนะ ก็วายน้ำน้อง อยู่ในป่ากับข้าง ไปเลยไม่ต้องไม่ต้องตีดอกนอ ไม่ต้องตีดอกเอาสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวโคราชเด้อจำหนูได้ไหมนี่ โอ้ยเสียงเบาขนาดนี้ลงเดินเวทีนั่นน่ะ ขอเสียงแฟนคลับดังๆหน่อย แม่ ไอ้อย่างชื่นใจ เป็นเกียรติเด้นี่มาอยู่กันนี่ก็ หนูก็เป็นคนโคราชเหมือนกันนะแน่แต่ว่าหนูก็ไปอยู่นู่นเอาเอางี้แล้วกันก็ดีก็จัดถึงกี่โมงนะพี่
ถึงสองทุ่มจะอยู่ถึงสองทุ่มเลยไหม
เที่ยงถึงสองทุ่ม
อือเด็
ปาติ
โอ้ยมี เอฟ ซี ว่าลูกมาให้
แม่
เอาของขึ้นมาบนได้ได้ได้ค่ะ
ขึ้นขึ้นข้างบนได้จ้ะ
แต่พวกแกไม่ว่าคุณทุกคนต้องนะ เอาเป็นคนคนเด้อ โอเค
โอ้ยขอบคุณค่ะ
อันนี้ชอบหลายละหลายน้องนุ่น รับกับคุณพ่อแกเด้ง
โอ้ย
นั่นดิ
เขาวาดรูปมาให้เอง
นั่นดิ
เอานะ
อย่างงาม
ไม่
เออ
ขอบคุณนะ
ถ่ายรูปค่ะถ่ายรูปให้หน่อยค่ะ ใครใครมากับคุณพ่อถ่ายรูปให้คุณพ่อหน่อยเร็ว วิดีโอเออวิดีโอเออวิดีโอนะ มาแกลงมามาด้านหน้าเวทีค่ะลูกมา มาเร็ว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 
มาเลยค่ะมา
แกได้กรณีพิเศษนะนี่ คนอื่นเขาต้องถ่ายตรงนู้นนะ นับสิบเก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่ง
จ้า
หมดเวลาค่ะพ่อ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
แล้วเราถ่ายอีกหนึ่งรอบนะคะเอาเอามาดูถือช่วยถือช่วยน้องนะโอวางวางเอาพ่อเสียนะเอาเสือ
เออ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  โอ้มีเสือนะ
มีเสือนะ
ตัวเดียวในโลก
เออ
เขาบอก
แต่เรียก
ครับ
โอ้ยทำไมมือเนี่ย
มาไงเนาะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ อ่าน้องฝากไว้ก่อนนะคะ โอเควางเลยลูก
นี่ ก็นี่จัดเที่ยงถึงสองทุ่ม
อืม
เอางี้หนูถามจากใจเลย ถ้าอยู่ตั้งสี่ทุ่มนี่ตรงนี้ไหวไหม เอาดีๆตรงนี้ไหวไหมสี่ทุ่มนะ สี่ทุ่มไหว เอาคนจะตีหนึ่งไป
ตีหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวนุ่นถามให้ว่าเขาปิดกี่โมงลูก
ไป เอานี่เนี่ยเดี๋ยวหนูถามก่อนเลยตีหนึ่งไหวไหม
เออ
โอ้ตีหนึ่งไหว โอ้งั้นก็อยู่กันไปเถอะไม่ไหวดอก นั่น
ยัง ยังไม่เสียเอามาก่อน
ใครเขาจะไปอยู่ถึงตีหนึ่ง
เออพี่ก็ไปอยู่กับพ่อกัน
กลับพร้อมกัน
จ้ะ
วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากหรอกเด็กเขาก็ให้มา
อะไรนะ
เขาก็ให้มาโชว์ตัวอะไรนี่
เออ
บ้านละคร จริงๆ
แกรู้ไหมว่าเราพ่อเขาสอนอะไร
เอ้ย ไม่รู้จะมายังไงไหนพี่ขึ้นมานี่ที่
อ้าว อ้าวพี่ขึ้นมานี่ทีเหรอ
อันไหนแกลอง แกลองเล่าดู
บ้านละครพวกนี้นี่ดนตรี
เออดนตรี
หนุ่มหลานอ้วนนักเรียนนั่นน่ะ
อันไหนไหนคนไหนชื่อหลานแกดู
นี่นี่ นี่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 
นี
นี่
่
นี่เอาไหนยกมือขึ้นที
เออนี่หลานน้องนุ่นนะคะหลานชายน้องนุ่น
นี่ ดี
เออ
ดีจริงด้วยพี่
อะไรจ๊ะ
ดีจริง
ดีเนี่ย
บานละคร
หรอ
แต่ว่าหนูมาวันนี้นะคำดูหนูแพงนะจะพูด
โอ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
พี่จะมาใกล้องศาหนูมากเด้อ
เออไปยืนไกลๆนะ
ไปเลยเดี๋ยวมาหนูไม่ใช่ธรรมดาแล้วนี่
รังสีดารามันจะโทรติดโต๊ะเลย
เออ เออ
ได้เลย
หนูมานี่ไม่ใช่ธรรมดาเนี่ยกูบอกน้องน้องมาโชว์ตัวให้พี่เรื่องว่ะว่ะแล้วก็ว่าเออของพี่เองเนาะแล้วก็เราก็มาเลยที่นี่ก็มาแบบมาถึง
อ่า
เออมีค่าน้ำมันให้ทักหน่อยนึงไหมวะว่า
อ่ะ
อ๋อ
ยังไง
กูก็ว่าจัดงานวันนี้กูจะเอาก็มึงอยู่นี่นะวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไป
พู ด
เดี๋ยวพี่ฟังกัปตันนี่ มาในเขา
เออ
แต่ต้องเสียเงินให้เขา
เสียเงินให้เขาอีกพอ
แบบใหม่
แบบใหม่ก็นี่เขาเออวันนี้ก็โลกมันใหญ่โตขนาดนี้หรอก
ถูกต้อง เออ
ใช่ไหมล่ะพี่
ระดับจังหวัดแหละ
อืมโอ้ย หนูร้องเพลงเป็นเสียงหนูดีคือพ่อหนูนี่
เออ
มึงไงเสียงหนูดีคือพ่อหนูพ่อหนูยังรอเลยพูดไป
คนไหนพ่อ
พ่อมาไหมนี่
ไหนเว้ยเขาบอกอยู่ในงานฉันอยู่ตรงไหนผมสั่งส่องสปอตไลท์ให้พ่อหนูเรื่องวะ
ไหนคุณพ่ออยู่ตรงไหนคะยกมือหน่อยเร็ว
นั่นนั่น
ว้าย
พ่อแกชื่ออะไร
ตาอ่อนตาอ่อน
ตาอ่อนค่ะ
แกเอ้ย พ่อเคยตามไปดูแบบนี้
ไม่ไปแล้วเกวะ
เล่นไกลผม
ใจพูดไม่ไปแล้วเกวะก็นี่คือมีงาน
เออ
พ่อหนูอยู่นี่พี่หนูอยู่นี่
จ้ะ จ้ะ
อืมแต่ว่าวันนี้มาน่ะหนูเสียตังค์หนูเอาก็ใคร
เออเออ
เออ
ฮะ
เออ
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 นั่นนั่น
หนูไม่ได้ค่าจ้างหนูเสียตังค์หนูเอาก็ใครนะค่าจ้างนี่นะวันนี้นะ
นี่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  นี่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 ผู้จัดการน่ะ
นาย ไอ้นี่
นี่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 ผู้จัดการห้างก็ได้นะครับผู้จัดการ
อืม
หรือพี่วุ่นก็ได้
อืม
พี่วุ่นเนี่ย
อืม
อืม
ฉันนึกว่าครูไพบูลย์มัน
ว้า
เออใช่พี่เขยกูไม่เว้ย
อันนี้ไม่กล้าแล้วใช่ไหมอันนี้ไม่กล้าแล้วใช่ไหมเออไม่กล้า
โอ้ ไม่กล้าครับโอ้พี่วุ่นซ้ำนี้ เออขอบคุณทุกคนเด้อที่มาวันนี้นะต้องไปรู้ว่ามัน อยากมาดูหนูหรืออยากมาทำอะไรกัน อยากมาดูใคร
ดำดง
โอ้ยนั่นพี่มีคนแต่งตัวคือหนูได้นั่นน่ะ
นั่นเด็กถ้าขึ้นมาที่ไหนตกใจที่โดนแกไปนั่งรอตรงโน้น
มีคนแต่งตัวคือหนูด่า
อือ เอฟ ซี เอฟ ซี
นายยืนขึ้นที่
อายุขึ้นลูกยืนขึ้น
มาโคราชนี่พูดโคราชได้เต็มปากกันนะ
นี่เวยพี่อ่ะ พี่โทรไปถามก็มา
มา
มาเนาะ
มาสองคน
อืมมา
มาสองคนก็วิญญาณตกลงกันเอาใครจะเป็นวิญญาณใครจะเป็นคน
อืม ตอนนี้ร่างจริงรับรู้แล้ว
โอเค
ร่างจริงรับรู้แล้วเอาเลยเดี๋ยวหนูลองเพลงให้ฟัง
อ่ะ
พอไม่อ้วน พอไม่ลูกเออ ดูที่ให้ร้านชายครั้งแรกร้านชายดีดให้ลอง เอาเอาเอาเดี๋ยวลองเพลงให้ฟังจัก
พี่
จัก
ให้พี่ให้ให้พี่เต้นได้ไหม
แปดอัลบั้ม เอาได้
ได้แน่
แต่พี่ไปคุยค่าตกลงค่าจ้างกับเขาเองด้วย
พี่พี่
หนูคนหลอกยังไม่ได้เลย
พี่
เอาตรงๆเดิมพี่ก็ไม่รู้
พี่ก็เสียงกับมึงนั่นแหละ
จริงไหม
เออ
เออเอา มาดูดิลองเพลงไหนฟังสักแปดอัลบั้มเดี๋ยวเพิ่งกลับกัน
ตีสี่เด็ก
<laughs> สามเพลงอ่ะเพลง
โอเค
เอาเดี๋ยวลองเพลงให้ฟังเด้อ ในขอเสียงปรบมือเด้อ ขอเสียงกรี๊ดหน่อย เออให้มันได้อย่างนี้เลยแล้วฉันอยู่ตรงนี้ตั้งสี่ทุ่มค่อยกลับ เอาเลยจ้ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคน ที่มาเป็นกำลังใจวันนี้ก็เป็นเกียรติมากๆเลยหนูได้มาอยู่บนเวทีนี่นานๆจะได้กลับโคราชสักครั้ง
อ่า นะฮะนานๆจะได้กลับเนาะคิดถึงบ้าน
ก็หัวอายทิ้งไป